สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการทำระบบน้ำในสวนนะครับ นี่ครับ สิ่งที่ต้องมีครับ มีผ้าขี้ริ้วนะครับ ไว้เช็ดท่อแล้วก็ ครีมตัด ท่อที่ใช้ก็จะเป็น ท่อสี่หุ่นนะครับ หรือว่าหนึ่งทับสอง ก็จะมีข้อต่อสามทาง จะมีพวก ข้องอนะครับ เพื่อใช้ทำหัวสปริงเกอร์ดันขึ้นมานะครับ ตัวสปริงเกอร์ก็ผมจะใช้ตัวนี้ครับ เป็นหัวพ่นนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สวมกับข้อต่อสี่หุ่นได้เลยครับ ตัวนี้ ช่วยประหยัดต้นทุนด้วยครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกาวนะครับ แล้วก็แปรงแปรงฟันเก่าๆก็ได้ครับ เอามาใช้ เดี๋ยวผมจะพาดูครับว่าเดินเป็นยังไงครับ นี่ครับ เดินมาปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่สามทางแยกออกมา แล้วก็พ่นใส่ พ่นใส่ต้นนะครับ ห่างจากต้นประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนได้ครับ เป็นสวน น้ำก็จะสูบขึ้นจากสระขึ้นมา แล้วก็ ใส่แท้งไว้นะครับ ไม่ได้ใช้ปั๊มดันนะครับ ก็ปล่อยจากแท้งมาเลย ต้นทุเรียนก็ เริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็ต้องทำระบบน้ำนะครับ ค่อยไล่ทีละโซนมาครับ ส่วนเป็นสวนเกษตรผสมผสานครับ เดี๋ยวค่อยไล่ใส่จบนะครับ จะได้ใช้ระบบน้ำวันนี้เลย ผลที่ได้นะครับ ตัวสปริงเกอร์ แบบพ่นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ก็จะประหยัดน้ำครับ พื้นที่ต้นไม้ก็จะชุ่มไวกว่า ถ้าเราใช้สปริงเกอร์แบบหมุน แล้วก็จะเปลืองน้ำกว่านะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีระบบ แรงดันน้ำครับ คือไม่ได้ใช้ปั๊มดันนะครับ คือ จากแท้งมาเลยครับ สูบจากสระขึ้นแท้งมาแล้วก็ปล่อยมา นี่ ต้นก็จะชุ่มชื่นกว่านะครับ ตัวนี้เราปรับมุมปรับองศาได้นะครับน้ำ ดูครับปริมาณน้ำออกที่โคนต้นเลยครับนี่เราปรับได้ครับ จะให้หมุนไปทางไหนครับ หมุนหาต้นก็ได้ครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ